ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเนาะครับเนาะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องไพโรจน์เกษตรฟาร์มคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับผมวันนี้ก็พามา อัปเดตครับผมสำรวจราคาทุเรียนเนาะครับเนาะครับผมตลาดส่งทุเรียนอำเภอธาตุพนมเนาะครับเนาะครับผม ครับแผงส่งทุเรียนครับผม ครับผมก็มีอยู่2ไซส์เนาะพี่น้องครับผมวันนี้หมอนทองไซส์เล็กครับผม ขยับขึ้นมาครับผม อีก5 บาทเนาะครับเนาะครับผมเกิดอะไรขึ้นเนาะครับเนาะครับผม ส่วนตกไซส์เนาะครับเนาะครับผมหรือว่า C เนาะครับเนาะ C B C เนาะครับเนาะครับผม ก็จะขยับขึ้นมาอีกกิโลละ5 บาทเหมือนกันเนาะครับเนาะครับผม ตอนนี้ตลาดทุเรียนเนาะครับเนาะครับผมธาตุพนมครับผม ตลาดขายส่งทุเรียนก็ ช่วง เช้าวันนี้เนาะครับเนาะครับผมก็สิมีเสียงฟ้าฮ้องฟ้าดังพี่น้องครับผมฝนตกเนาะครับเนาะครับผมฝนจะตกครับผม ครับก็จะมีฟ้าร้องฟ้าแลบเนาะครับเนาะครับผมไพโรจน์เกษตรฟาร์มก็ทำคลิปมาให้ดูครับผม มีทุเรียนอยู่2ไซส์ครับผมแต่ว่ามื้อนี้ตลาดทุเรียนเป็น เงียบเหงานิดหน่อยครับผมไม่เหมือน วันก่อนเนาะครับเนาะครับผมมื้อก่อนโอ้ พ่อค้าแม่ค้านี่มารับไปส่งเนาะครับเนาะครับผม เบอร์เล็กครับผมเบอร์เล็กนี่ครับผม เบอร์เล็กนี่จะเป็นลูกที่ว่าตกไส้ครับผมตกไส้แห้งเนาะครับเนาะครับผมเบอร์น้อยสุดครับผมนี่ครับผมเรียกปอกแป๊กเนาะครับเนาะครับผมนี่ครับผม เข่งนี้เข่งสีดำนะครับผมอีกเข่งหนึ่งครับผม แล้วก็ ถัดมาเนาะครับเนาะครับผมถัดมาครับผมนี่ครับผมลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าตกไซส์เนาะครับเนาะครับผม ส่วนตกไซส์ก็เพิ่มขึ้นอีกกิโลละ5 บาทเนาะพี่น้องเนาะครับผม ก็พามารับชมราคาทุเรียนกันครับผม ก็อัปเดตวันนี้เนาะครับเนาะครับผมก็มี2รุ่น2เบอร์เนาะครับเนาะครับผมที่มาอัปเดตให้เบิ่งครับผม จาก85ไซส์เล็กเนาะครับเนาะครับผม85ไซส์เล็กก็จะมาอยู่ที่90ครับผม จาก105ครับผมก็จะเป็น110เนาะครับเนาะครับผมตกไซส์ครับผม BC เนาะครับเนาะครับผม CD ครับผม